สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้ครับและรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับเรื่องราวที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อจากนี้ฮะเป็นเคล็ดลับในการใช้ ไลน์ แอปพลิเคชันที่เดิมทีฟีเจอร์นี้มีแต่เฉพาะใน iPhone ครับแต่ในณวันนี้ฮะ Android ก็ทำได้แล้วนะครับทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับแต่เราไม่ได้ทำรีวิวให้ดูครับวิธีการที่เราจะทำให้คุณผู้ชมดูตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแชร์ครับผมแต่การแชร์ในณที่นี้ครับมันแตกต่างจากการแชร์ที่เรากดค้างไว้ปั๊บแล้วก็มาเลือกที่จะกดแชร์ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราเป็นแตกต่างคือเดิมทีเราแชร์รูปแชร์ข้อความเราจะกดแชร์ตรงนี้ใช่ไหมครับเมื่อเรากดแชร์ไปแล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะแชร์อะไรตรงไหนส่งให้ใครใช่ไหมครับนี่คือวิธีการแชร์ธรรมดาครับแต่ทีนี้ฮะหากว่าเราต้องการบันทึกเป็นลักษณะภาพหน้าจอครับเช่นเราต้องการให้ปรากฏคนเห็นตรงนี้ครับมีรูปตรงนี้ฮะใครส่งมาไม่ว่าจะเป็นไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวมันก็จะปรากฏรูปคนส่งแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะใช้วิธีการบันทึกภาพหน้าจอโชว์เข้าไปฮะบันทึกภาพหน้าจอจากนั้นก็ส่งภาพนี้แชร์ต่อไปซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นครับมันปัญหาก็คือนี่แหละ มันมีชื่อคนฮะเออมันมีหน้าคนปรากฏลงตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะและหากเป็นในกรณีที่เป็นกลุ่มนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็จะปรากฏหน้าตาของคนส่งด้วยฮะคุณผู้ชมครับผมเอาอยู่ไหนละจ๊ะเอาส่งมาเป็นตัวอย่างในเซอามันก็จะปรากฏชื่อด้วยไงฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อใช่ไหมครับแต่ทีนี้ฮะมันจะปัญหานี้ก็จะหมดไปได้ทันทีเลยหากคุณผู้ชมเลือกที่จะแชร์ภาพหน้าจอครับโดยการกดค้างไว้ที่รูปใดรูปหนึ่งก่อนครับอันดับแรกเช่นเราจะแชร์ตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกฮะเรากดค้างไว้เลยครับผมทำเช่นเดิมกับการแชร์นั่นแหละเพียงแต่ครั้งนี้ฮะเราไม่เลือกการแชร์ตรงนี้แต่เราเลือกการจับภาพตรงนี้ก่อนครับผมเมื่อเราเลือกคำว่าจับภาพนะฮะเราจะพบว่ามันเกิดแถบสีขาวฮะก็คือภาพที่มันสว่างนะครับกับโทนที่เป็นทึบๆนะครับหมายความว่าในส่วนที่เป็นโซนโทนที่สว่างนะครับก็คือภาพที่เราต้องการจะแชร์นั่นเองและหากเราต้องการจะแชร์ไอ้ข้างล่างนี้ด้วยครับคุณผู้ชมก็เพียงแค่มาแตะลงตรงนี้ครับเมื่อแตะลงตรงนี้ฮะก็จะเป็นการขยายในส่วนที่เราต้องการแชร์เพิ่มขึ้นครับแต่ทีนี้ฮะหากว่าเราต้องการเพียงแค่แชร์เฉยๆในกรณีที่เราไม่กังวลว่าเนื้อหาที่เราแชร์ไปเนี่ยจะส่งผลกระทบกับตัวเจ้าของคนคนนี้ครับผมไม่ส่งผลกระทบเราก็เลือกที่จะแชร์ได้เลยครับตามวิธีดั้งเดิมแต่ แต่นะเออไม่ต้องจับภาพตรงนี้ก่อนฮะจับภาพก่อนแล้วค่อยแชร์นะครับแต่หลังจากนี้ฮะให้คุณผู้ชมทำการซ่อนก่อนครับคลิกคำว่าซ่อนตรงนี้นะฮะพอคลิกคำว่าซ่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะสังเกตพอผมคลิกคำว่าซ่อนนะครับผมคลิกตรงนี้นะดูเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเราคลิกคำว่าซ่อนโชว์เข้าไปฮะจากชื่อ Teddy Oppo นะฮะก็กลายเป็นต้นปาล์มไปเลยครับคุณผู้ชมฮะและหากเรายังรู้สึกไม่พอใจกับการใช้ต้นปาล์มฮะคุณผู้ชมก็กลับมาคลิกซ้ำตรงนี้ได้ฮะแสดงคลิกใหม่เอากลายเป็นจรวดเอาแสดงซ่อนใหม่กลายเป็นพระจันทร์ฮะแสดงเอาซ่อนใหม่กลายเป็นแอปเปิลฮะเอาจนกว่าคุณผู้ชมจะสบายใจนั่นแหละครับว่าจะเอาชื่อไหน จากนั้นครับผมให้คุณผู้ชมมาคลิกที่คำว่าจับภาพฮะจับภาพ step ต่อไปครับผมจับภาพโชว์เข้าไปนี่เลยฮะพอจับภาพเรียบร้อยฮะภาพที่เราจับมาครับคุณผู้ชมฮะก็จะมีหน้าตาเหมือนกับรูปเมื่อสักครู่นี้ก็คือกลายเป็น Apple และรูปที่ประกอบตรงนี้ และเราก็สามารถที่จะแชร์รูปภาพนี้ไปไหนก็ได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยภาพนี้หากมันมีปัญหาขึ้นมาภายหลังเจ้าคนคนนี้เขาจะมาฟ้องหรือแจ้งความดำเนินคดีเราได้ฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันไว้ก่อนแม้ว่าจริงๆก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับผมสวัสดีครับ